โอ้โห หมอปลาอีสาน <laughs> ยกขึ้นไปแบบนี้เอียวตัว โอ้โห โพสโพแล้วครับ ลูกนี้หมอปลาอีสานว่ายังไงโอ้โห เหลือเกินครับ
เอาสวยมาก นู่น เอาห่างๆหน่อย
โอ้โห ดูดิครับ
เอาแค่ได้เตะบอล
โอ้โห โคตรโหเรามาชมจังหวะเกมเตะหมอปลาอีสานครับเปิดเข่าสวยครับลูกนี้หมอปลาอีสานว่ายังไงโอ้โห เหลือเกินครับ ประชมครับไหลหน้าขวามาเปิดขวาสวยครับ ยกขึ้นไปแบบนี้เอียวตัว โอ้โห โพสโพแล้วครับ
ชูไปชูไป เดินหัวรองเท้า หนักมากเลย ลูกเดียวเหนียวนึบ ลูกเดียวเหนียวนึบ ผมรถขับป้า สวยมาก
92 29 เยี่ยม
เร็วเร็วเร็ว เอาสวยมาก สวยนะ เยี่ยม
บ้า
เร็วเร็วได้ ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห หมอปลาอีสาน <laughs>
เฮ้ย เยี่ยวไปเยี่ยวไป
โทษหนึ่ง
สวยครับสวย
โอ้ผมไทย
ไป ดูไว้พี่
อุ้ยถึงว่ะ
โอ้ย
โพสโพ
หลังพี่ ดูไว้
โอ้โห หมอปลา
สวยพี่
โอ้โหเตะดีนะครับเนี่ย โอ้โห